อ่ะพี่ เอกสารของพี่ค่ะ
ทำไมช้าจังวะรู้ไหมทุกคนกำลังรอพี่อยู่เนี่ย
พอดีฝนมันตกอ่ะแล้วก็นี่ล้มนะเผื่อฝนตกตอนเย็นอ่ะแล้วนี่ข้าว
วุ่นวายแล้ว พี่ต้องรีบไปประชุมอ่ะ ขอโทษครับบอสครับเอกสารกำลังมาแล้วครับ
เร็ว ๆ หน่อยละกัน
ครับครับครับได้เลยครับ
อ่ะพี่ เอกสารของพี่ค่ะ
ทำไมช้าจังวะรู้ไหมทุกคนกำลังรอพี่อยู่เนี่ย
พอดีฝนมันตกอ่ะแล้วก็นี่ล้มนะเผื่อฝนตกตอนเย็นอ่ะแล้วนี่ข้าว
วุ่นวายแล้ว พี่ต้องรีบไปประชุมอ่ะ
เราเลิกกันเถอะ
อะไรนะหนูเป็นบ้าอะไรของหนูเนี่ยมีเรื่องอะไรกลับมาให้คุยกันพี่รีบ เฮ้ย ทำไมแต่เช้าวะคุณจะหลับจะนอนอ่ะเสียงดังแบบนี้จะนอนยังไงฮะ น่ารำคาญว่ะ เร็วๆหน่อยดิ
เราไปด้วยเพราะข้างนอกมันร้อนมากเลย
ต่อไปอ่ะถ้าจะออกไปเที่ยวกับพี่หัดแต่งตัวให้มันเร็วหน่อยได้ปะ ชักช้าอย่างกับป้าเลยอ่ะ โอ้ยังไม่เสร็จหรือวะเนี่ย จะไปกินข้าวนอกบ้านไม่ใช่หรอชักช้าแบบนี้ไม่ไปแล้วเว้ยไปกินคนเดียวเลยไป รำคาญว่ะ
แต่วันนี้มันเป็นวันเกิดหนูนะ
ยังอยู่ใต้ตึกปะ เอายาแก้โรคกระเพาะมาให้พี่หน่อยดิ
ตาม ดื่มน้ำอุ่นๆก่อนนะ จะได้รู้สึกดีขึ้น
ขอบคุณนะแนท อะไรวะ คบกันมาตั้งนาน ความห่วงใยที่มีให้กัน ยังสู้เพื่อนไม่ได้เลย
ตาม แนทแค่เป็นห่วงตามแค่ครั้งเดียวอะ ตามคิดว่าแนทดีกับตามมากเลยใช่ปะ ส่วนแฟนตาม เขาดีกับตามมาตลอด นี่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวไม่ใช่หรอเขาไม่ได้เป็นห่วง คิดดูให้ดีนะ
ตื่นแล้วอย่าลืมกินข้าวด้วยนะ หนูออกไปซื้อกับข้าวแล้วจ้ะ
ไม่เห็นต้องยุ่งยากขนาดนั้นเลย สั่งเดลิเวอรี่ก็ได้นี่
ที่ปากแข็งไม่เป็นอะไร
เฮ้ย ฝนตกอีกแล้วเหรอวะ
ไม่เหมือนคนที่เสียใจ
จะตกถึงเมื่อไหร่เนี่ย
แต่ข้างในมันท
อ่ะนี่ร่มนะเผื่อฝนตกตอนเย็นอ่ะแล้วนี่
รมานมันเจ็บจนทนไม่ไหว
ไม่ต้องวุ่นวายแล้ว
อยากบอกการยังรักเธอ
พี่รีบอยู่
แต่คงไม่มีความหมายเมื่อ
กุญแจ หนูวางไว้บนชั้นรองเท้านะ ต่อไป พี่ต้องดูแลตัวเองให้ดีล่ะ หนูไปแล้ว บาย
เฮ้ย ทำไมแต่เช้าวะ คุณจะหลับจะนอนอ่ะ เสียงดังแบบนี้จะนอนยังไงฮะ
ต่อไปอ่ะพี่จะออกไปเที่ยวกับพี่หัดแต่งตัวให้มันเร็วหน่อยได้ปะ
ยังไม่เสร็จหรือวะเนี่ย
ชักช้าอย่างกับป้าเลยอ่ะ
จะไปกินข้าวนอกบ้านไม่ใช่หรอชักช้าแบบนี้ไม่ไปแล้วเว้ย
อะไรนะ
ไปกินคนเดียวเลยไป
หนูเป็นบ้าอะไรของหนูเนี่ย มีเรื่องอะไรกลับมาให้คุยกันพี่รีบ
อย่าเอานิสัยที่ไม่ดี มาใช้กับคนที่รักเราที่สุด หนูไม่เคยคิดจะจากพี่เลย แต่พี่เอง ที่คอยดันหนูให้ถอยห่างตลอด
ไม่ต้องการฉันแล้วคนที่ใจหล่นหายมันไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจ เป็นต้นไม้ที่มันใกล้ตายเพราะคนที่ปลูกเอาไว้ มาทิ้ง ต้นไม้ที่มันใกล้ตายเพราะคนที่ปลูกเอาไว้ มาทิ้ง